Phoebe Philo OBE เป็นนักออกแบบแฟชั่นชาวอังกฤษเธอเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์แฟชั่นเซลีนตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2560 และโคลอีตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 กลุ่มผลิตภัณฑ์บาร์นี้เปิดตัวในปี 2566 ไฟโลเกิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ที่เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ เธอศึกษาแฟชั่นที่ Wimbledon College of Art และ Central Saint Martins ในเมืองลอนดอน ไฟโลเริ่มต้นอาชีพการงานของเธอในฐานะดีไซเนอร์ที่โคลอีในปี 2544 เธอดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์ตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 ผลงานของเธอที่โคลอีเป็นที่รู้จักในด้านความเรียบง่ายและความสง่างามในปี 2551 ไฟโลได้เข้าร่วมเซลินเธอดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์จนถึงปี 2560 ผลงานของเธอที่เซลินได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ สไตล์ของไฟโลเป็นที่รู้จักในด้านความเรียบง่ายความสง่างามและการใช้งานจริงเสื้อผ้าของเธอมักจะทำจากวัสดุคุณภาพสูงและตัดเย็บอย่างประณีตเธอยังเป็นที่รู้จักในด้านการใช้สี earth tone และลวดลายที่เรียบง่ายไฟโลได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักออกแบบแฟชั่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคของเธอ เธอได้รับรางวัลมากมายรวมถึงรางวัล British Fashion Award สาขานักออกแบบแห่งปีถึง 3 ครั้ง ในปี 2566 ไฟโลได้เปิดตัวแบรนด์ของเธอเองแบรนด์นี้จำหน่ายเสื้อผ้าเครื่องประดับและสินค้าอื่นๆที่ออกแบบโดยไฟโลเอง ผลงานของไฟโลได้รับการยกย่องว่ามีส่วนช่วยในการฟื้นฟูความนิยมของสไตล์มินิมัลในวงการแฟชั่น เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักออกแบบแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคของเธอ ผลงานที่โดดเด่นของไฟโลได้แก่ การออกแบบเสื้อผ้าที่เรียบง่ายและสง่างาม การใช้วัสดุคุณภาพสูงและการตัดเย็บอย่างประณีต การผสมผสานของสี earth tone และลวดลายที่เรียบง่าย การฟื้นฟูความนิยมของสไตล์มินิมัลในวงการแฟชั่น ไฟโลยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างมากในวงการแฟชั่น เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักออกแบบแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคของเธอ Phoebe Philo คือเธอได้เปิดตัวคอลเลกชันแรกภายใต้แบรนด์ของตัวเองอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยคอลเลกชันนี้ใช้ชื่อว่า A1 และวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้น คอลเลกชันนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างมากจากบรรดาแฟนๆของ Phoebe Philo โดยสินค้าหลายชิ้นขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังวางจำหน่ายแสดงให้เห็นว่า Phoebe Philo ยังคงเป็นดีไซเนอร์ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วโลก นอกจากนี้ Phoebe Philo ยังได้รับรางวัลจาก British Fashion Council ในงาน British Fashion Award 2023 ในฐานะดีไซเนอร์แห่งปีอีกด้วย สำหรับข่าวต่อไปของ Phoebe Philo คาดว่าจะเป็นเกี่ยวกับคอลเลกชันถัดไปของเธอ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวภายในปี 2567 นอกจากนี้ Phoebe Philo ยังมีโอกาสที่จะร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆ หรือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในอนาคตอีกด้วย โดยสรุปแล้ว Phoebe Philo ยังคงเป็นดีไซเนอร์ที่มีความสำคัญและเป็นที่จับตามองของวงการแฟชั่นทั่วโลก และเธอก็พร้อมที่จะกลับมาสร้างผลงานที่โดดเด่นอีกครั้ง